ครับคุณเอ็ดดี้ครับได้ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้ชัวร์เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนมาพอดีเลยครับโอเคนะครับชัวร์ครับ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  เชิญขึ้นรถครับ
เดี๋ยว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 ค่ะ หมายความว่ายังไงคะ
คุณเอ็ดดี้ติดประชุมไปดูแลคุณถ่ายแฟชั่นไม่ได้ให้ผมดูแลคุณ
ถ่ายแฟชั่น แฟชั่นอะไรคะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยค่ะ
เอาไม่เชื่อโทรกลับไปถามเขาสิฮะเขาเพิ่งสั่งผมเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ แล้วทำไมเขาไม่โทรบอกฉันเองล่ะคะไม่ต้องโทรบอกคุณด้วยอ่ะ
แล้วเขาจะต้องมาบอกเรียงตัวทุกคนให้ครบหรือไงฮะเขาบอกผมผมก็บอกคุณต่อมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
แต่ มันแปลกๆอ่ะ
แปลกยังไง
หรือว่าพวกคุณเนี่ยจะรวมหัวหลอกเอาฉันเนี่ยไปแกล้งให้แต่งตัวแบบชุดบ้าๆบอๆพิลึกกึกกืออะไรหรือเปล่าคะ
รู้สึกได้ยินว่าจะเป็น two piece
อะไรนะคะ
อยากเห็นจังเลย
จริงเหรอ
อืมล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่หรอกไปเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถ เร็ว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 เดี๋ยวข้าวให้กินแล้ว
ในที่สุดเขาสองคน ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน เนี่ยมันเป็นคำสั่งของอีตาเอ็ดดี้ฉันจะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยายระวันดา ร้ายจริงๆนะหล่อน ไม่เปล่งปากเลยนะว่าจะดับไปทำอะไรกับพี่พัดอะเลวเนียนที่สุดเลยอะ หล่อนเนี่ยมันมีแต่จริตมันยาสาไทยบ้าผู้ชาย
ไม่ไหวแล้ว
นี่ยายขวัญ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าพี่พัดกับยายละวันดาจะไปถ่ายแฟชั่นที่ไหนลงหนังสืออะไรเล่มไหนร้านอะไรพูด
แฟชั่นอะไรคะ ไม่เห็นมีแฟชั่นอะไรเลยนี่คะ
นี่ อย่ามาทำหน้าใสซื่อแอ๊บแบ๊ว เขาไปถ่ายแฟชั่นด้วยกันสองคนอย่าเป็นคำสั่งของอีตาเอ็ดดี้เขาเพิ่งไปเมื่อกี้ฉันได้ยินกับหูเห็นกับตา
พี่เอ็ดดี้สั่ง มั่วแล้ว
ไม่มั่ว
พี่เอ็ดดี้เขายังไม่ตื่นด้วยซ้ำโทรศัพท์ก็ยังไม่เปิดไม่มีแฟชั่นหรอกค่ะพี่พัดพี่ละวันดาเขายังให้ขวัญเนี่ยโทรไปปลุกตอนเที่ยงด้วยซ้ำมั่วแล้วมั่ว
น้องขวัญนะ น้องขวัญสาบานฮะว่าที่น้องขวัญพูดมาเป็นความจริงไม่มีการถ่ายแฟชั่นคู่ระหว่างพัดกับละวันดาจริงๆ
จริงที่สุดค่ะมีหนังสือแฟชั่นเนี่ยติดต่อสองคนนี้มานะคะแต่คุณบ๊อบให้ปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าคุณบ๊อบเนี่ยนะคะจะทำหนังสือเฉพาะกิจของสถานีที่ออกมาเพียงเล่มเดียวในท้องตลาดจะได้ไม่มีให้ใครขายแข่งกันเนี่ยนะคะและตอนนี้นะคะเขากำลังคุยเรื่องคอนเซปต์กันอยู่ว่าจะเป็นยังไงประชุมกันอยู่เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะคะว่าจะไม่มีแฟชั่นพี่พัดพี่ละวันดาในหนังสืออื่นๆแน่นอน confirm
ฮะ หมายความว่า คุณขวัญคุณขวัญ ทำไมถึงทำกับฉั
Location ถ่ายแบบอะไรของคุณเนี่ยมัน ไม่ออกนอกเมืองไปหน่อยเหรอคะ
เอ้า ก็ถ่ายภาพกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ ไม่ชอบ เราโทรไปไหน
หาขวัญ อุ๊ยนี่คุณพัด
เอามานี่เอามาเอามานี่
คุณพยายามจะเล่นอะไรไม่ทราบคะ
ผมกำลังจะลักพาตัวคุณแบบในละคร
ทะลึ่งแล้วคุณพัดจะเล่นมุกอะไรบอกมาเลยนะ
อะไรเนี่ยฮะเห็นผมเป็นยักษ์เป็นมารตลอดเวลาหรือไงฮะเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยฮะ คุณมองผมในแง่เลวร้ายตลอดหวาดระแวงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยฮะ เคยมองเห็นความดีในตัวผมสักนิดบ้างไหม
พูดมาขนาด แสดงว่าเราไม่ได้จะไปถ่ายแฟชั่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ เรากำลังไม่ได้ไปถ่ายแฟชั่นแต่ผมกำลังไปถ่ายละคร
ถ่ายละครละครอะไร
เอ๊ะเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของละครอสุรกายที่รัก มันไม่จริงเลยเหรอ
อสุรกายที่รัก จริงจริงเหรอ
อืมวันนี้เป็นวันถ่ายฉากสุดท้ายตอนสุดท้ายตอนที่ผมตาย ละครอวสาน ผมพาคุณไปดูให้รู้ให้เห็นก่อนใครเลยเนี่ยแจ๋วไหม นะ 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 <laughs> เมาหรือเปล่าเนี่ย
บ้าคุณพัด
โอ้โหจะดีหางใหญ่เลยโอ้โหเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
เฮ้ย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  เฮ้ยชุดนี้ชุดนี้ฉันจำได้อลิสาใส่ตอนไปงานปาร์ตี้บ้านพระเอกฉันจำได้ ชุดนี้เลย
แล้วรู้เปล่าว่าตอนตายเนี่ยผมใส่ชุดยังไง
คุณ คุณต้องตายจริงๆเหรอ
ใช่ตายแบบพระเอกสุดๆตายสละชีพเพื่อนางเอก
ทำไมต้องตายด้วยอ่ะ คุณรู้ไหมว่าพระเอกเนี่ยชีวิตเขาเศร้ามาทั้งเรื่องเลยนะแล้วทำไมตอนจบไม่ happy ending อ่ะ ใจร้ายจังคนเขียนน่ะไม่ยุติธรรม
นี่นี่ เดี๋ยวก็ใจเย็นๆเคยเห็นบ้างหรือเปล่าว่าเรื่องไหนที่พระเอกเป็นผีแล้วนางเอกเป็นคนหรือนางเอกเป็นผีแล้วพระเอกเป็นคนเนี่ยเขาจะมีความสุขสมหวังกันตอนจบมันไม่มีเรื่องแนวเนี้ยพระเอกนางเอกมันต้องพลัดพราก
โอ๊ยก็เว้นไว้สักเรื่องสิคุณ จริงๆนะคุณพัดคนดูต้องรับไม่ได้ คุณต้องตาย
นี่นี่เชื่อผมนะ ตอนจบนะ คนดูจะต้องร้องไห้กันทั้งประเทศ เพราะผม acting สุดยอด <laughs> เล่นเก่งระดับเทพคนต้องอินสุดๆ อ่าอย่างนั้นเลย
เออ แต่ ถ้าหลงตัวเองขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะคุณ เฮ้ย
เด็กเด็ก
เช็ดปากด้วยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ได้
ก็นี่ นี่กัญญาไง รู้จักกันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่ทักเขาหน่อยอะ
เออเออ
ให้เรียกให้ไหมเอาไหม
ไม่เอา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 อย่าสิคุณ คือคือทำไมเขาแบบ ป้อนป้อนป้อนด้วยอ่ะ ฮะ
โอ้ยแถวนี้ก็ชินกันหมดแล้วล่ะ ปกติก็นั่งตักกันทั้งวันนั่นแหละ อีกหน่อยคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละ บางวันยิ่งกว่านี้อีก อยากรู้พัฒนาไหน
คุณยอมได้ยังไงฮะเขาเป็นนางเอกของคุณเลยนะหญิงเนี่ยต้องคู่กับเมคาสิไม่ใช่คู่กับราเชนแบบนี้ แบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่สมควรไม่รับไม่ได้อะค่ะ
โอ้โห ตัวแม่จริงๆเว้ย จะอินไปไหนเนี่ยฮะ
กล้องมาเร็วหนึ่งนี่นะสองด้วย
นี่ตะวันดาผมพาคุณมาดู safe house ของหัวหน้าแวมไพร์นะหัวหน้าใหญ่เลยนะเนี่ย
คุณพัด ที่จริงคุณไม่น่าพาฉันมาที่นี่เลยนะ
เอ้าทำไมไม่สนุกเหรอ
คุณไม่น่าบอกให้ฉันรู้ก่อนเลยว่าเมคาจะตายอ่ะแล้วฉันจะมีกำลังใจดูละครต่อไปได้ยังไงคะถ้าพระเอกที่ฉันรักเนี่ยต้องตายตอนจบอ่ะคุณรู้ไหม ฉันเนี่ยเอาใจช่วยเมคามากี่เดือนแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ฉันไม่ไปไหนเลยนะอยู่แต่หน้าจอทีวีเอาใจช่วยเมคาทุกวันเลยอ่ะ
ก็ดีแล้ว
แล้วไงแล้วพอตอนจบแทนที่เมคาเนี่ยเขาจะได้รับรางวัลจากพระเจ้าจากอะไรก็ได้ แต่คุณกลับทำให้เขาตายเนี่ยนะ ฮะ
ผมไม่ได้ทำคนเขียนบทต่างหาก
ก็นั่นแหละ คุณนะสมรู้ร่วมคิดกับเขาคุณนะร่วมมือกัน คุณน่ะ ทำให้คนดูหลงรักเมคาแล้วสุดท้ายพวกคุณก็ฆ่าเขาเพื่อให้คนดูนี่ได้ร้องไห้กันทั้งเมืองใช่ไหมก็จะได้มีคนกรี๊ดว่าคุณน่ะเล่นเก่ง
อืมนี่ละวันดาเนอะคุณนี่เป็นเอามากเลยนะเนี่ยฮะฮะ
ต้องมาจับ แล้วดูพวกคุณสิดูพวกคุณสิมีใครจริงใจกับละครเรื่องนี้บ้างฮะ น้องหญิงอ่ะเออ คุณกัญญาตัวจริงก็ไปกิ๊กไก่ผู้ร้ายอ่ะ เห็นตามตาเลยเมื่อกี้
นี่ละวันดา คุณโตแล้วนะแล้วคุณก็ยังทำงานวงการทีวีด้วยนะ คุณยังแยกไม่ออกเลยว่าอะไรมันเป็นละครละครอะอะไรเป็นชีวิตจริงแยกไม่ออกเหรอ
ทำไมฉันจะแยกไม่ออกฮะ ฉันยังแยกคุณกับเมคาออกเลย เมคาเป็นคนดี ส่วนคุณ
ทำไมผมเป็นยังไง
คุณเป็นยังไงอะเหรอ เขาบอกตามตรงเลยนะ ฉันไม่รู้จักคุณเลย ไม่เคยรู้จักตัวจริงของคุณเลยแม้แต่นิดเดียว
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่ๆนักข่าวขาเชิญรับประทานอาหารว่างในกองของเราก่อนนะคะรับรองค่ะอาหารกองเนี้ยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะว้ายเฮ้ย ไม่ตายฉันฝันไปหรือว่าเรื่องจริงกันเนี่ย นางเอกเรื่องเจ้าสาวอดทนมาเยี่ยมกองถ่ายเรา <laughs> คุณตะวันดาแหมแหมแหมมากับพัดเหรอคะ มาได้ไงคะมาทำไมคะ อุ้ย พี่นักข่าวคะ อย่าเอ็ดไปนะคะคงไม่มีอะไรกันหรอกค่ะคือพระเอกนางเอกของพี่เนี่ยเป็น เพื่อนร่วมงานที่สนิทสนมกันมากๆค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อ๋อ เหรอครับถ้างั้นขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ โอ้โหแหลมไปเลยพี่อ๋อมแอมทราบข่าวว่าโปรโมทละครทีเดียวสองเรื่องเลยใช่ไหม
ค่ะ
นั่นขอสัมภาษณ์คุณละวันดาหน่อยได้ไหมครับ
เชิญค่ะยินดีค่ะ
ชิดชิดหน่อยครับชิดชิดหน่อยครับชิดชิดหน่อยครับโอ้โหอย่างนั้นแหละครับ โอ้
คุณจิ้งจก คุณไม่ต้องมาโกหกหรอกนะคะ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก แล้วก็ไม่มีวันเชื่อคุณด้วย
นุสราน้องไม่เชื่อพี่ก็ตามใจนะแต่ข่าวเด็ดๆแบบนี้ถ้าไม่รักกันจริงพี่ไม่บอกหรอก แล้ววันดาตามมาคุมพัดในกองถ่ายอยู่ด้วยกันในรายการ Game Loon Ruk ในละครเจ้าสาวอดทน เท่านี้ยังไม่สาแก่ใจนะยังตามมาคุมแจในละครเรื่องอสุรกายที่รักอีก แบบนี้มันแปลว่าอะไรจ๊ะพี่ว่าข่าวเด็ดๆแบบเนี้ย ซอแปดเธอคงจะแซ่บน่าดูนะจ๊ะคนสวย